ซึ่งผมได้ตั้งคำถามว่าการโดนดูถูกนะครับ มันมีอยู่ทุกสังคมนะครับ ไม่ใช่แค่สังคมออกกำลังกายนะครับ ใครอยากเอาชนะคนที่ดูถูกเราบ้าง ผมมีเทคนิคนะครับ อ่า แล้วก็ผมก็มาเฉลยนะครับ ซึ่งการโดนดูถูกนะครับ มันมีอยู่ทุกสังคมนะ ไม่ใช่แค่สังคมออกกำลังกายนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้เราจะเอาชนะคนที่ดูถูกเราได้ยังไงนะครับ ก็มีอยู่ทางเดียวนะครับ ซึ่งคุณอยู่สังคมออกกำลังกายใช่ไหม อ่า แล้วก็ที่เขาโดนดูถูกก็ส่วนมากเขาจะโดนบูลลี่กันเรื่องนี้แหละ เรื่องหุ่นรูปร่าง อ่า อ้วน ผอมบ้าง เรื่องสรีระบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราต้องบอกว่านะครับ สังคมออกกำลังกายนะครับ มันก็ไม่ต่างจากสังคมอื่น ดังนั้นนะครับ เมื่อเราโดนดูถูกนะครับ มีอยู่เหตุผลเดียวนะครับ ให้เราลุกขึ้นมานะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ซึ่งคุณต้องถามคุณก่อนว่าคุณพอใจนะครับ ในรูปร่างคุณแล้วยัง ณ ปัจจุบัน ถ้าเราพอใจนะ ไม่ว่าเราจะอ้วน ไม่ว่าเราจะผอมนะครับ ใครจะว่ายังไงนะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจงั้น เออ ก็แค่นั้นก็คือจบนะครับ แต่ถ้าเราไม่พอใจนะครับ เช่นก็คือเราเป็นคนอ้วน เราอยากลดไขมันนะครับ นั่นก็คือเนี่ยครับ คุณจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็แค่นั้นนะครับ อ่า แต่ถ้าคุณพอใจในรูปร่างตัวเองณปัจจุบันอ่ะ คุณไม่ต้องไปซีเรียส ถ้าคุณรำคาญคุณก็บล็อกไปเลย แค่นั้นก็คือจบนะครับ นี่คือเหตุผลเดียวนะครับ ก็คือสังคมการออกกำลังกายนะครับ คือเมื่อคุณโดนดูถูกเรื่องสรีระนะครับ คุณก็จะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันไม่มีทางลัดนะครับ อ่า ดังนั้นเมื่อเราก็คืออยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยคำดูถูกนะ เราจะต้องดึงนะครับ มาหาความรู้แบบจริงจัง สองนะครับ ก็คือถ้าเราจะฝึกเองนะ ใช้ร่างกายตัวเองทดสอบทดลองนะครับ อ่า สามนะครับ คุณมันยังไม่ต้องประกาศให้ใครเห็น ไม่จำเป็นจะต้องประกาศให้ใครรู้ก็ได้นะครับ คือแบบนี้นะครับ คุณนะเงียบๆ เงียบๆ แล้วก็ผมบอกเลยว่า แล้วคุณก็จริงจังนะครับ กับการหาความรู้และกับการฝึกนะครับ ฝึกร่างกายตัวเองแบบจริงจังสักสามเดือน คุณจะต้องวางเป้าหมายว่าแม่งสามเดือนนี้กูจะเอาให้มันได้อะ ก็คือจริงจังนะครับ ด้วยการหาความรู้แล้วฝึกจริงจัง กูจะเอาให้มันได้นะครับ แล้วเมื่อครบสามเดือนนะครับ คุณก็มาดูนะครับว่ารูปร่างคุณเปลี่ยนระดับไหน อ่า แล้วคุณพอใจกับมันหรือยังถ้าก็คือรูปร่างคุณเปลี่ยนผลลัพธ์ก็คือเห็นแบบเป็นคนละคนอ่ะอ่าแบบนั้นคุณก็สามารถโปรโมท present นะครับไปโพสต์หน้าแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับ โพสต์หน้าเฟซในกลุ่มอะไรได้นะครับเมื่อคุณถึงเป้าหมายระดับหนึ่งอ่ารูปร่างคุณเปลี่ยนอ่ะคนคนอื่นเขาเห็นนะครับเขาก็ต้องยอมรับคุณนะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่พอใจในรูปร่างคุณนะครับ เอาแม่งอีกสามเดือนนะกูจะฝึกแม่งจริงจังอีกสามเดือนนะครับคุณจะต้องมี passion แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่า ก็คือ มันมีอยู่เรื่องเดียวนะครับ ที่ไม่มีทางลัดนะครับก็คือ เรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองก็คือการลุกขึ้นมาจริงจังกับการออกกำลังกายนะครับ นี่ก็คือแบบการ ปรับเปลี่ยนอ่า mindset ให้สำหรับใครหลายคนนะครับว่า ก็คือ เราโดนดูถูกในสังคมออกกำลังกายอ่ะมันไม่มีทางลัดนะครับมันไม่มีทางลัดนะครับถ้าคุณพอใจในรูปร่างตัวเอง คุณก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะครับเขาจะว่าคุณยังไงครับแต่ถ้าคุณไม่พอใจในรูปร่างตัวเองก็คือคุณจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับนี่ก็คือเป็น เทคนิคนะครับที่ไม่มีเทคนิคนะครับ ก็บางทีผมโพสอะไรขึ้นไปก็ผมก็อาจจะ ใช้จิตวิทยาเมื่อก็คือ อ๋อเราเข้ามาในโลกออนไลน์นะครับเราก็จะต้อง มีเทคนิคการโพสต์ยังไงนะครับ อ่าให้มัน เพจมันเปิดการมองเห็นบ้างอะไรบ้างแบบนี้ให้คนคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างแบบนี้แหละเขามาเฉลยทีหลังนะครับ อ่าไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวก็ อีกไม่นานนะประมาณเดือนครึ่งนะเตรียมตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ train ให้นะครับเปิดรับ train ให้คนใหม่ train ส่วนตัวเหมือนกับก็คือน้องต่อที่ train กับผมนะครับอ่ะก็รอดูนะครับว่า ใครจะได้มา train ส่วนตัวกับผมนะครับก็น้องต่อเขาก็ประมาณอีกสัก น่าจะเดือนครึ่งมันเปลี่ยนแน่นอนรูปร่างมันเปลี่ยนแน่นอนนะครับเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยไม่รู้นะครับแต่พื้นฐานเขาแน่นก็โอเคแล้วนะครับ